นาทีระทึกป้าร้านขายของชำเผชิญหน้าโจรชิงทรัพย์หลานสี่คนนอนเล่นเกมไม่รู้เรื่องที่เกิดเหตุเป็นร้านสะดวกซื้อหน้าร้านพบนางบุญส่งอายุหกสิบหกปียืนอยู่หน้าร้านพร้อมเปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาของวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยคนร้ายเป็นชายหนึ่งคนสวมเสื้อคอกลมสีขาวกางเกงยีนสีดำใส่หมวกแก๊ปสีดำปิดบังใบหน้าสวมหน้ากากอนามัยทำทีเป็นลูกค้าเข้ามาขอซื้อบุหรี่จำนวนหนึ่งซองก่อนจะชักมีดออกมาขู่พร้อมให้ส่งเงินมาตนเองเห็นท่าไม่ดีจึงถอยหลังไปซึ่งขณะนั้นมีหลานๆจำนวนสี่คนนอนเล่นเกมอยู่คนร้ายบอกให้ตนเองส่งสร้อยคอทองคำที่สวมใส่น้ำหนักสองบาทให้แต่ตนเองไม่ให้พร้อมตะโกนเรียกเพื่อนบ้านว่าขโมยก่อนที่คนร้ายจะรีบหนีไปเพราะมีเพื่อนบ้านวิ่งออกมาช่วยซึ่งตนเองจำได้ว่ามีดที่คนร้ายใช้เป็นมีดปอกผลไม้ยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตรจากนั้นเพื่อนบ้านได้วิ่งออกไปพบว่าคนร้ายใช้รถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นสกูปปี้ไอสีแดงทะเบียนหนึ่งกคสี่สี่แปดเก้าจำหมวดจังหวัดไม่ได้ขับหลบหนีไปจากนั้นตนเองจึงโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้อย่างชัดเจนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตนเองสูญทรัพย์เป็นบุหรี่ไปราคาประมาณหกสิบบาทแต่อยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมคนร้ายมาให้ได้โดยเร็วเพื่อไม่ให้ไปก่อเหตุซ้ำอีกโดยตนเองได้แจ้งความไว้ที่สภ.ปากคลองรังสิต
เมื่อวานเนี้ย
อืม
จบมีดแล้วเหรอ
ตำรวจมาขึ้นมาข้างบนไม่ยอมถอดรองเท้า
แต่มันจบมีดแล้วน่ะใช่ไหม อันนั้นน่ะมีดน่ะเห็นได้ชัดเลยนะ
มีดมีดยาว
เวลาชัดเจนป่ะ
โอ้
มีดยาว
นั่นน่ะ
ยี่ยี่แปดสามสอง
มีดยาว
โอ้ประเด็นก็ไปยืนต่อแล้วก็มันจะวิ่งหนีมันไปก่อนมีดอย่างเงี้ย
หนีไม่ได้หลานเยอะแยะถ้ามัน
นะ
โอ้
เออ
จับไป
เด็กมันสี่ห้าคนเด็ก
เออแต่หลานเยอะมากเลย
เด็กมันเด็กเด็กมันนั่ง
มันหนีไม่ได้ไงไอ้ตาลอยู่ใกล้มีดมันที่สุดเลยอ่ะ
เหรอโอ้โห
ป้าแตนป้าแตนเถิบหมายตาล
อ๋อมัน จะ
เด็กมันเยอะอะเนาะ
มาเอากระชากสร้อยด้วยนี่
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วมันเนี่ย
ใช่ไหม
กระชากด้วยค่ะ
ลูกสาวมันนอนอ่ะตัวเล็กๆมันนอนอยู่แล้ว
มันมีเด็ก ไอเด็ก
เนี่ยมันใส่
นี่อันนี้เขาห่วง
สี่ขวบอยู่ด้วย
สร้อยไง
หลานไง
มันใช้มืออยู่แล้วกระชากแล้ว
ใช่ใช้มือค่ะ
บางที